อรุณสวัสดิ์นะทุกคน วันนี้จะพามาดูนอกบ้านกันนะ นอกบ้านเราตอนนี้คือหนาวหน้าหนาวแล้ว หนาวจนต้องใส่เสื้อคลุม เป๊ะทำไม อุ้ยน้องเล็กมาดิ เปิดมาแล้วแม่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  เออมาเร็ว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  เป็นตัวที่สนนะแต่ว่าไอ้ส้ม สนกว่านี่ ส้มนอนอยู่นู่น โอ้ยอย่าเล่นเคฉัน เดี๋ยวพัง ยิ่งมีสติกเกอร์ใหม่อยู่ทุกคนดูดิ นี่ บักเปียก โอ้เต็มเลย มากันเต็มเลยโอ้ย
น้องเกลไหม
ไม่เอาเดี๋ยวพ่อซื้อน้ำเต้าหู้มาให้
แม่เอาปีกไก่เหรอ
ไม่เอา
มาแล้วบอกมาแล้ว ซื้อปีกไก่ให้ลิงหน่อย
เฮ้ยมาเต็มเลย เบอร์ เบอร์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 เลอะเบอร์เบอร์ ตอนนี้ก็หนาวอยู่ ลมแบบ คุณเปิด โซไปหาคุณส้มกันดีกว่า หน้าบ้านก็จะมีต้นไม้ใหญ่แบบนี้ ซึ่งมีพุ่มด้วย นี่เป็นที่เก็บเองค่ะโอ้ย โหเกือบล้มแล้ว <coughs> พวกเธอแกล้งฉัน ฉันรับไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ยฉันจะล้มเลย <laughs> เดี๋ยวไปนั่งกินข้าว เอ้ย <coughs> โอ้โหตัวยังเย็นเลย เอ้ย มันนานเกินไปแล้ว สำหรับคืนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวต่อให้ EP 2